รวยล้นฟ้า ดาราสาวดังสามีนักธุรกิจซื้อคอนโดหรูกลางกรุงทั้งฟลอร์ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของดิวอริสรา และเซบาสเตียนลี พร้อมทายาทลูกชายที่น่ารัก น้องไซลาสเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล นอกจากนี้จากที่เห็นกันว่าสาวดิวและสามีเพิ่งจัดทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หลังซื้อคอนโดกลางกรุงโดยงานนี้ สาวดิวได้เปิดใจไว้ว่าจริงๆแล้วฤกษ์เข้าอยู่คือวันนั้นวันทำบุญ แต่ตอนนี้คือการรีโนเวทยังไม่เสร็จ เลยยังไม่ได้เข้าอยู่ ที่หลายคนสงสัยทำไมไม่ซื้อบ้านเป็นหลัง ตนชอบที่นั่นแล้วก็ถูกโฉลก อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วดีอยู่แล้วปังอะไรแบบนี้ ตั้งแต่ดิวอยู่ที่นั่นชีวิตดิวค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะ แล้วเราก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตที่ซื้อก็คือทั้งฟลอร์เลยเหมือนเพนท์เฮาส์